การสูบบุหรี่มักเกิดขึ้นจากความสงสัยอยากลอง ความรู้สึกอยากสนุก และความรู้สึกอยากเข้าพวกพ้อง ด้วยเหตุผลนี้คนคนนั้นจึงลองสูบดู กว่าจะรู้ตัวว่าติดมันก็สายไปเสียแล้วที่จะเลิกบุหรี่ ทุกๆวันคนที่ติดก็จะรู้สึกเหมือนติดกับดัก วงจรของชีวิตมักจะวนอยู่กับการสูบบุหรี่ การกระหายบุหรี่ บุหรี่จัดเป็นสารก่อการเสพติดที่แรงที่สุดในโลก แถมมันยังมีการโฆษณาให้เราสนใจและล่อไปให้เราติดมัน 2 ใน 3 ของคนที่ติดบุหรี่อยากหยุดบุหรี่ และมีคนที่กล้าหาญเพียงพอที่จะพยายามเลิกมัน มาถามดร.สมาร์ทในเรื่องนี้กันเถอะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สมาร์ทคลินิก วันนี้เรามาคุยเรื่องบุหรี่กันครับ คำถามข้อที่ 1 ทำไมมันยากนักที่จะเลิกบุหรี่ การสูบบุหรี่เป็นการเสพติดที่แรงมาก เมื่อคนเราสูบบุหรี่ สารพิษและสารเคมีเป็นร้อยๆ ก็จะเข้าสู่ปอดและร่างกายของเรา และหนึ่งในสารนั้นก็คือ nicotine nicotine เข้าสู่สมองภายในไม่กี่วินาทีหลังจากสูบปืดแรก และทำให้สมองหลั่งสารโดปามีน ทำให้สมองมีความรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข หลังจากนั้นไม่กี่นาทีความรู้สึกนั้นก็จะหายไป ทำให้คนคนนั้นรู้สึกกระวนกระวายและอยากที่จะจุดสูบอีก แล้วสูบอีก แล้วสูบไปอีก นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้คนสูบบุหรี่จนติดเป็นนิสัยและยากที่จะหยุดสูบ เมื่อร่างกายเคยชินกับ nicotine จึงทำให้ร่างกายต้องการบุหรี่มากขึ้น เพื่อให้มีความสุขเท่าเดิม ทำให้คนคนนั้นต้องสูบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ หลายๆคนก็หายการสูบเป็นวงจรซ้ำๆ เมื่อคนคนนั้นหยุดบุหรี่จึงทำให้เขามีอาการเสี้ยนบุหรี่หรือกลุ่มอาการถอนบุหรี่ อาการที่เกิดขึ้นก็คือหงุดหงิดง่าย อยู่ไม่เป็นสุข ปวดหัว ท้องผูก อยากอาหารมากขึ้น อาการเหล่านี้จะลดลงภายในไม่กี่วันและมักจะหายไปได้เองภายใน1เดือน 2 ใน 3 ของคนที่ติดบุหรี่อยากเลิกบุหรี่ แต่ความรุนแรงในการติดของบุหรี่ทำให้มันเลิกยาก การเลิกอาจจะยากมากแต่มันก็เป็นไปได้ ทุกวันนี้เรามีหลายๆทางในการช่วยให้คนเลิกบุหรี่ คำถามข้อที่ 2 บุหรี่ทำร้ายร่างกายของเราอย่างไร และถ้าเราเลิกบุหรี่แล้วร่างกายจะฟื้นตัวได้หรือไม่ บุหรี่ประกอบไปด้วยสารเคมีที่อันตรายจำนวนมาก มันทำลายร่างกายของคนสูบในหลายๆทาง ผลกระทบต่อร่างกายขึ้นอยู่กับคนคนนั้นสูบมากแค่ไหนและสูบมานานเท่าไหร่ และมันยังขึ้นกับกรรมพันธุ์ของเราและเพศของเรา ผลเสียของบุหรี่เริ่มต้นที่ปาก มันทำให้มีรอยดำที่เหงือกและฟัน และบางคนสูญเสียฟันไปในช่วงอายุน้อยๆ ความสามารถในการดมกลิ่นก็จะลดลง กินอาหารก็จะอร่อยน้อยลง บุหรี่ทำลายระบบปกป้องของทางเดินหายใจตั้งแต่จมูก ไซนัส หลอดลม และปอด มันทำให้เรามีเสมหะมากขึ้นและมีโอกาสติดเชื้อของไซนัส คอและปอดมากขึ้น การสูบบุหรี่ทำให้เป็นโรคปอดเรื้อรังชื่อ COPD มันเกิดจากการหนาตัวตีบแคบของหลอดลมและทำลายถุงลมด้วย ทำให้เกิดอาการหายใจลำบาก ทำให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันของคนคนนั้นลำบากมากขึ้น โปรดเรียนรู้เพิ่มเติมในวิดีโอเรื่อง COPD นะครับ ทันทีที่คนสูบบุหรี่ หัวใจจะเต้นเร็วขึ้น ความดันจะสูงขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปการสูบบุหรี่ทำให้เส้นเลือดตีบแคบและหนาตัวขึ้น เป็นสาเหตุทำให้เกิดความดันโลหิตสูง และทำให้มีความเสี่ยงที่จะมีลิ่มเลือดอุดตัน เมื่อเส้นเลือดถูกทำลายมากๆ ทำให้เกิดภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน และโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันหรือสโตรก การสูบบุหรี่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคมะเร็ง มีสารก่อมะเร็งเป็นร้อยๆตัวในบุหรี่ สารพิษเหล่านี้ทำลาย DNA ในเซลล์ของเรา ทำให้มีการกลายพันธุ์เป็นเซลล์มะเร็ง การสูบบุหรี่เพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งช่องปาก คอ ปอด กระเพาะปัสสาวะ และส่วนอื่นๆของร่างกาย การสูบบุหรี่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอไม่เข้มแข็ง ทำให้กระดูกอ่อนแอ ทำให้สมรรถภาพทางเพศลดลง ข่าวดีก็คือเมื่อหยุดบุหรี่ปัญหาและความเสี่ยงเหล่านี้จะลดลง บางทีก็หมดไปเลยก็มี ประโยชน์ของการหยุดบุหรี่เกิดขึ้นทันทีที่เราหยุดบุหรี่ และต่อเนื่องไปจนตลอดชีวิต ร่างกายของเราก็จะเริ่มฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆ 20 นาทีหลังจากการสูบบุหรี่ครั้งสุดท้ายหัวใจก็จะเริ่มเต้นช้าลงจนปกติ หลังจาก1วันระดับคาร์บอนมอนอกไซด์ในเลือดก็จะลดลงสู่ระดับปกติ 1 เดือนหลังจากนั้นอาการไอเรื้อรังก็จะเริ่มดีขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆภายใน1ปี การได้รับกลิ่นจะดีขึ้นและภูมิคุ้มกันของร่างกายก็จะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง ใน 1-3 เดือนความเสี่ยงต่อโรคหัวใจเฉียบพลันจะเริ่มลดลงเรื่อยๆ และหลังจาก1ปีที่หยุดบุหรี่ความเสี่ยงก็จะลดลงไป 50% เลยทีเดียว ใน 1-5 ปีถัดมาความเสี่ยงของสโตรกและโรคหลอดเลือดหัวใจเฉียบพลันก็จะลดลงเรื่อยๆ และจะเข้าสู่ระดับเดียวกับคนที่ไม่เคยสูบบุหรี่เลย และหลังจาก 5-10 ปีที่หยุดบุหรี่ความเสี่ยงของมะเร็งทุกชนิดจะลดลงมาก และมากกว่าครึ่งหนึ่งเมื่อครบ 10 ปี นอกจากผลประโยชน์ทางด้านสุขภาพแล้ว การหยุดบุหรี่ยังให้ประโยชน์ทางด้านการประหยัดเงิน และการทำให้คนรอบตัวปลอดภัยมากขึ้น คำถามข้อที่ 3 มีทางที่มีประสิทธิภาพทางไหนที่จะหยุดบุหรี่ได้บ้าง การหยุดบุหรี่เป็นความท้าทายและยาก แต่มันก็สามารถทำได้ หลายๆ คนอยากหยุด มันอาจจะต้องใช้ความพยายามมากกว่า1ครั้งจึงจะสำเร็จ แต่มันก็โอเค เพราะในความพยายามแต่ละครั้งนั้น ก็จะนำเราเข้าใกล้จุดหมายขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปนี้คือเคล็ดลับในการแก้ไขภาวะกลุ่มอาการขาด nicotine และการหยุดการติดบุหรี่ เคล็ดลับข้อที่ 1 ถามตนเองว่าทำไมเราอยากหยุดบุหรี่ ควรมีเป้าหมายและเหตุผลที่ชัดเจนในการหยุดบุหรี่ มันทำให้คุณมีแรงบันดาลใจในการหยุดบุหรี่ บางคนทำเพราะอยากมีความสุขในชีวิต มีสุขภาพที่ดี ทำเพื่อลูก หรือทำเพื่อคนที่เรารัก แล้วคุณล่ะมีเหตุผลอะไร เคล็ดลับข้อที่ 2 ทดแทนการสูบบุหรี่ด้วยสิ่งอื่นๆ มันสำคัญมากเมื่อคุณกำลังมีความรู้สึกอยากสูบบุหรี่อยู่ และมองให้เห็นว่าอะไรกระตุ้นเราให้อยากสูบบุหรี่ ตัวกระตุ้นอาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราอยากสูบ เช่นตอนขับรถ คุยกับเพื่อน หลังอาหาร หรืออื่นๆ ควรจดไว้ว่าอะไรกระตุ้นคุณและลองหาอะไรใหม่ๆทำในช่วงนั้น จงจำไว้ว่าความอยากอย่างรุนแรงจะหายไปในไม่กี่นาที ดังนั้นจงทำให้ใจ ปากและมือของคุณไม่ว่างในช่วงนี้ เราอาจจะทำตัวให้ยุ่งกับการวาดรูป เล่นกีฬา เล่นเกม เคี้ยวหมากฝรั่ง กินของว่างที่ดีต่อสุขภาพ หรือโทรหาเพื่อน เคล็ดลับข้อที่ 3 บอกครอบครัวและเพื่อนของคุณว่าคุณพยายามเลิกบุหรี่อยู่ เพื่อที่พวกเขาจะได้สนับสนุนคุณและเข้าใจความท้าทายของคุณ เอาพวกเขาเข้ามาในเส้นทางแห่งอิสรภาพนี้ด้วย เคล็ดลับข้อที่ 4 คือกำหนดวันหยุดสูบอย่างเด็ดขาด คุณมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นถ้าคุณกำหนดวันที่จะหยุด เคล็ดลับข้อที่ 5 ใช้ยาในการช่วยหยุด มีโอกาสหยุดบุหรี่ได้เพิ่มขึ้น 3-4 เท่าในการใช้ยาช่วย ยาที่ใช้ก็เช่นแชนทริก ยาที่ทำให้คุณมีอาการถอน nicotine น้อยลง ทำให้รู้สึกดีขึ้นและลดความอยากบุหรี่ลง ช่องทางอื่นๆก็เช่นการใช้ nicotine ทดแทน เช่น nicotine แปะผิวหนัง จะทำให้สาร nicotine เข้าสู่ร่างกายเพื่อลดอาการขาด nicotine ลง และเมื่อคุณมีอาการอยากสูบ เราอาจจะเสริมด้วยหมากฝรั่ง nicotine สเปรย์ nicotine หรือลูกอม nicotine ก็ได้ในช่วงเวลานั้น ยังมียาอื่นๆอีกมากมาย ปรึกษาแพทย์ของคุณหรือผู้เชี่ยวชาญด้านการหยุดบุหรี่ว่ายาชนิดไหนเหมาะสมกับคุณมากที่สุด สุดท้ายนี้จำไว้เสมอว่ามันอาจจะต้องใช้ความพยายามหลายครั้งกว่าจะหยุดสำเร็จ ดังนั้นอย่าล้มเลิกความตั้งใจในการหยุด อย่าถอดใจ พยายามเข้าไป บุหรี่ทุกมวนที่คุณหยุดมันช่วยปกป้องคุณและคนรอบตัวของคุณ มีสายด่วนหยุดบุหรี่หรือคลินิกหยุดบุหรี่พร้อมที่จะช่วยคุณหยุดมัน จงอย่าลังเลที่จะโทรไปขอความช่วยเหลือเพื่อความสำเร็จของคุณ และเมื่อคุณหยุดมันได้แล้วคุณก็จะกลายเป็นแชมเปี้ยน ความจริงที่มหัศจรรย์ คุณรู้หรือไม่ว่าการสูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพ มันสิ้นเปลืองเงินและเวลา คนส่วนใหญ่เริ่มสูบบุหรี่ที่อายุน้อยกว่า 20 ปี ถ้าคุณสูบบุหรี่ 1 ซองต่อวันตลอด 20 ปี คุณจะสูญเสียเวลาไปถึง 15,000 ชั่วโมง ในสหรัฐอเมริกาประเมินเงินที่เสียไปประมาณ 30,000 ดอลลาร์ ลองจินตนาการดูว่าเงินและเวลาเท่านี้ทำอะไรดีๆอย่างอื่นได้บ้าง จงจำไว้ว่าอย่าเริ่มที่จะสูบบุหรี่ และถ้าสูบแล้วมันไม่เคยสายไปเลยที่จะหยุดบุหรี่ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ